ไปว่าครับไม่ทันเก่า
สี่โลครึ่ง
อันนี้ดอกบานใช่ไหมครับ
มันจะลงแล้วมันบานฉ่ำ
อ๋อ อันนี้เอาไปทำอะไรได้ครับ
ไปดอง
เอาไปดอง ดองขาย
ดองกินนี่แหละ
เอาเหรอ
เนี่ยค่ะห้าร้อยค่ะ กิโลละสามร้อยเนี่ยอันเนี้ยกิโลละสามร้อย
อ๋อ ถ้าสามร้อยก็จะดอกเล็กลงมาหน่อย
จ้าจ้าดอกบานกิโลสามร้อยได้ให้กระถงนี่สี่ร้อย
แช่น้ำเกลือเลย หกโล ตะกร้ามันจะเท่าไหร่กันหมดเลยนะ
เองแล้ว
ค่อยไป
หามากี่วันละ
หาสามวันแล้วเมื่อวานได้สี่พันอ่ะ
วางข้างทางเนี่ยนะ ลูกค้ามาจอดซื้อเอง
จ้ะ
หา รายได้พิเศษ ช่วงปิดเทอมเข้าไปหาเล่นๆ ได้สักสี่โลสามสี่โล ตูมก็โลละห้าร้อยกระทงโลละสี่ร้อยวันละสองพัน
ที่หนูหาได้เนี่ยนะ
ครับ
แล้วไปตั้งแต่ตีอะไร
ไปเที่ยงคืน
ทำไมเที่ยงคืนเลยอะแล้วออกมาตอนไหน
ออกมาตอนเจ็ดโมงเช้าไปสายไม่ทันเขาเฮ็ดมันออกกลางคืน กลางคืนมันส่องง่ายครับกลางคืนหาง่าย
อันนี้กิโลนึง
กิโลนึงเนี่ยห้าร้อย
อันนี้ห้าร้อย
เออเอา
นี่กิโลนึงสี่ร้อยอันนี้
เก้าขีดเห็นนัดว่ะ คนก็เที่ยงคืนบางคนก็ไปตั้งแต่หกโมงเย็นคนมันเยอะ ถ้าเราไปทีหลังเขาเราก็จะไม่ค่อยได้อะเมื่อวานได้หกพันเจ็ด
เกือบเจ็ดพันเลย
จ้ะ
วันเดียวนะ
จ้ะ
ช่วงนี้หาเห็ดกันเยอะไหมครับลุง
โอ้เยอะเลยครับ เป็นร้อยเลยครับ ขี่รถสวนกันไปกันมาเลย รถปิกอัพรถเก๋งก็มีเข้าไปครับ
เราเห็นว่าไฟเต็มเข่าเลยไงเมื่อคืน
ไฟเต็มเข่าเลยครับ
<laughs> ไฟฉายเหรอ
ไฟฉาย
สองหาเห็ดกัน
สองหาเห็ดบางคนก็ได้ถึงก็เอามาไม่ไหวครับ เห็ดเป็นขึ้นเยอะมาก มีทั้งตูมทั้งบานได้กันทุกคนนะครับ ช่วยกันหาในวันนึงได้เป็นหมื่นครับเห็ดสุโขทัยนี่จริงๆแล้วตามโชคพระล่วง คือมันจะกินหวานหอมอร่อยกรอบผิดกับที่อื่น ส่วนใหญ่จะมาตั้งขาย
ข้างทางเนี่ยนะ
ครับ คนผ่านไปผ่านมาคนที่อื่นนะส่วนใหญ่เขาจะมาซื้อที่ตำบลเมืองเก่าเนี่ยครับ
อืม
เพราะเห็ดมันอร่อย จริงเอาไปผัดไม่ต้องใส่หมูใส่อะไรก็ได้ หรือผัดน้ำมันหอยก็ได้ ผัดก็อร่อยหรือแกงแกงฟักทองอร่อยมาก แล้วก็เอาไปดองไปดองแล้วมาซอยผัด ก็อร่อย จะต้มยำก็อร่อยครับ
ไปส่งเขาเองเครียดจะกักก็เลย
ทางนู่นมันตะตีนสั้นทางนี้มันตะตีนยาวแล้วมันขึ้นสั้นๆให้หนู
ไหนมาดูไหม พลิกเดินมาดูไหม
แล้วมันเอาอะไรใส่ไว้ เนี่ยสวยเนี่ย
เจ็ดสิบสอง
จ้ะ
เราไปหาเห็ดคนเดียวเหรอครับ
คนเดียว
ต้องขึ้นเขาไหมครับ
ขึ้นเขา
บางทีเราไปไปเจอข่าวตามในป่าแหละ
แล้วเอาอะไรไปครับเนี่ย
ฮะจักรยาน